สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมครับวันนี้นั้นคณิตสกิดต่อมก็จะมาเฉลยข้อสอบกพครับซึ่งสอบในวันอาทิตย์ที่ 29 พฤษภาคมนะครับสดๆร้อนๆเมื่อ ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวยังไงวันนี้จะขออธิบายแบบรวบๆนะครับเพื่อให้คุณครูได้ เห็นภาพของการเฉลยแนวข้อสอบที่ไม่ได้ใช้เวลานานจนเกินไปเนาะสำหรับในข้อที่1นะครับโจทย์เป็นลักษณะของ operation นะครับโดยมีการกำหนดให้มีเลข7กับ9นะครับดำเนินการกันแล้วให้ได้54 11กับ5ดำเนินการอะไรนะแล้วให้ได้50นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนั้นถามว่า13ดำเนินการกับ25จะมีค่าเท่าใด แน่นอนว่าข้อนี้นั้นไม่ได้ใช้หรือไม่ได้มองเป็นลักษณะของการคูณกันปกตินะครับแล้วให้ได้ออกมาเป็นตัวเลขข้างหลังแน่นอนเดี๋ยวจะมีวิธีคิดยังไงนะครับวันนี้ข้อนี้นะครับผมมีมุมมองเป็น2วิธีคิดนะครับมาให้คุณครูได้ดูกันเดี๋ยวเราไปดูมุมมองที่1กันเลยครับ ออกมาแล้วนะครับมุมมองที่1นะครับตัวเลขที่เห็นข้างหลังตัวนี้นะครับจะต้องเกิดจากการที่เอาตัวหน้าก็คือตัวนี้นะครับมองเป็นตัวหน้านะแล้วก็ให้เลข9ตัวนี้นะครับคือตัวหลังเขียนเป็นนอหนูกับลอลิงนะครับก็คือหน้ากับหลัง แล้วลบด้วยหลังอีกทีหนึ่งยกตัวอย่างเช่นนะครับตัวนี้เรามี7กับ9ตัวนี้นะครับเอาหน้าคูณหลังนะครับตามเงื่อนไขนี้นะฮะ หน้าคูณหลังก็คือ7คูณ9นะครับซึ่งคูณกันจะได้63แล้วเราลบด้วยตัวหลังก็คือเลข9อีกทีหนึ่งเห็นไหมฮะ63ลบ9ก็จะมีค่าเท่ากับ54นั่นเองต่อมาครับบรรทัดที่2ถ้าคำตอบนะครับจะถูกต้องนะครับตัวนี้จะต้องใช้การดำเนินการเดียวกันแล้วทำให้ได้ตัวเลขตัวนี้ออกมาเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเอาหน้าไปคูณหลังก็คือเอา11กับ5คูณกันครับ ซึ่งจะออกมาเป็น55ถูกต้องไหมครับแล้วลบด้วย5ก็จะออกมาเป็น50ก็จะเป็นคำตอบบริเวณนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวสุดท้ายก็คิดในทำนองเดียวกันนะครับนั่นก็คือเราจะเอาตัวหน้าก็คือ13นะครับไปคูณกับ25แล้วลบด้วยตัวหลังก็คือ25อีกครั้งหนึ่ง13คูณ25นะครับผลลัพธ์ออกมาจะเป็น325ครับ แล้วเราลบออกด้วย25คำตอบก็คือ300ในช้อยข้อขอควายนั่นเองโอเคนะครับนี่ก็คือมุมมองแบบที่1นะครับเดี๋ยวผมมีมุมมองอีก1มุมมองนะครับมาให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันเดี๋ยวมาดูกันว่าอีกมุมมองหนึ่งนะครับจะมองแล้วจะง่ายกว่ามุมมองที่1หรือไม่ เราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับมุมมองที่2นะครับที่ผมนำมาเสนอในวันนี้ก็คือ คุณครูลองสังเกตนะครับถ้าเราลองพิจารณาตัว7กับ9นะครับแล้วให้ได้54เรามองเป็นตรงนี้เป็น6 9คูณกัน6 9ได้54ถูกต้องไหมครับตัวนี้11ถ้าเราลดลง1ให้เป็น10มันก็จะกลายเป็น10คูณ5จะได้50ดังนั้นวิธีการน่าจะมาถูกทางนะครับดังนั้นเราเลยมองเป็นวิธีการก็คือเอาตัวหน้าลดลง1ซึ่งก็คือลบ1ใช่ไหมครับแล้วก็คูณกับหลังนั่นเองเพราะฉะนั้นตัวนี้จะกลายเป็น6คูณ9ได้ 14 10คูณ5ได้50เพราะฉะนั้นตัวสุดท้ายก็ย่อมเอา13ไปลดลง1ก็คือลบออกเหลือ12เอา12ไปคูณ25ผลลัพธ์ก็จะได้300เช่นกันคำตอบก็คือข้อคอควายเหมือนกันนั่นเอง โอเคนะครับตัวนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับเผื่อคุณครูหลายๆท่านที่เข้ามาจะได้ดูทั้ง2แบบจะได้เห็นแนวคิดที่แตกต่างกันนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูในข้อถัดไปกันเลยครับ สำหรับในข้อที่2นะครับเป็นลักษณะของอนุกรมนะครับที่มีตัวเลขมาทั้งหมด5จำนวนนะครับ แล้วก็ถามตัวถัดไปซึ่งข้อนี้นั้นน่าจะเป็นข้อสอบที่ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับหมายถึงว่าถ้าใครได้ลองฝึกทำข้อสอบกพ.พอสมควรก็จะทำได้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการพิจารณาพร้อมๆกันเลยนะครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับข้อนี้นะครับวิธีการพิจารณาของเราก็คือนะครับเราก็จะอาศัยนะครับดูความห่างของแต่ละตำแหน่งของตัวเลขทั้ง5ตัวนะครับซึ่งตัวแรกนะครับจาก2ไป8ถ้าเรามองเนี่ยจะห่างกันที่6นะครับโทษทีแล้วก็8ไปที่21นะครับก็จะเพิ่มมาเป็น13เพิ่มมาเป็น27เพิ่มมาเป็น48อะไรทำนองนี้แน่นอนว่าตัวเลขชุดแรกนะครับที่เป็นการบวกเพิ่มเราอาจจะยังไม่ได้เห็นความสัมพันธ์อะไรมากนักนะครับเราก็จะมาดูที่บรรทัดที่2ของการที่มีตัวเลขบวกกันเพิ่มขึ้นว่า ตรงนี้นะครับมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งอะไรหรือเปล่าซึ่งเราจะเห็นว่าจาก6ไป13เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมา7หรือบวก7ใช่ไหมครับ ตัวนี้ตัวถัดไปเนี่ยมันบวกมา14ตัวถัดไปจาก14เนี่ยกลายเป็น21แล้วก็ตัวถัดไปเป็น28นั่นทำให้เราเห็นว่าตัวนี้นะครับเหมือนเป็นลักษณะการเพิ่มขึ้นของตัวเลขในบรรทัดสีชมพูนะครับเพิ่มขึ้นทีละ7ทีละ7ทีละ7นะฮะทีละ7นะคุณครูครับดังนั้นถ้าตรงนี้นะครับเราเห็นแล้วว่ามันเป็นลักษณะของการเพิ่มขึ้นแบบคงที่เราก็จะตีต่างได้เลยว่าวิธีการที่เราคำนวณมาหรือพิจารณามานั้นเป็นคำตอบที่ถั่วต้มแล้วนั่นเอง <laughs> โอเคนะครับดังนั้นข้อนี้เราเอา7ไปบวกเข้าที่28ผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็น76นะครับในบริเวณนี้ ดังนั้นวิธีการหาคำตอบก็คือเอาตำแหน่งสุดท้ายนะครับบวกด้วยตำแหน่งที่เป็นเลข76ที่เพิ่มขึ้นบวกกันก็คือออกมาตัวนี้ครับจะตอบที่172นั่นเองก็หวังว่าข้อนี้นั้นทุกคนจะทำได้และเชี่ยวชาญนะครับขอให้โชคดีทุกคนไปดูข้อถัดไปกันเลย มาดูต่อในข้อที่3นะครับข้อที่3ก็เป็นลักษณะอนุกรมนะครับโดยเริ่มจากตัวเลขในหลักร้อยนะครับแล้วก็จะมีการลดลงทีละนิดทีละนิดทีละนิด นะครับ จนไปถึงเลขตัวถัดไปซึ่งแน่นอนข้อนี้เขาให้ข้อมูลมา5ตัวนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เดี๋ยวจะมีวิธีการพิจารณายังไงเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับข้อนี้นั้นเดี๋ยวเราจะมาพิจารณาที่ระยะห่างของแต่ละตัวกันนะครับข้อนี้นั้น119นะครับมาที่116เนี่ยก็ลดลงไปที่ ลบ3นะครับหมายถึงลดลงไป3นั่นเองจาก116ไปที่107ก็ลดลงไป9ครับ บรรทัดต่อมานะครับจาก108ไปที่80เนี่ยลดลงไปที่27แล้วก็มีการลดลงไปที่81นะครับฉะนั้นตัวถัดไปตรงนี้จะคือเท่าไหร่แน่นอนว่าตรงนี้เรายังไม่ทราบหรอกนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆพิจารณาซึ่งจากที่เราลองพิจารณานะครับจะเห็นว่าลบ3ไปที่ลบ9เนี่ยนะฮะมีการ ถ้าเรามองตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนการคูณ3นะครับเอาลบ3คูณ3ก็จะกลายเป็นลบ9นะครับลบ9คูณกับ3บริเวณนี้อีกก็จะกลายเป็นลบ70ลบ27นะครับแล้วก็เอาลบ27ไปคูณอีก3ก็จะกลายเป็นลบ81แน่นอนว่าตัวนี้นะครับเราก็น่าจะเชื่อถือได้แล้วว่าถ้าเราเอา ลบ81นะครับไปคูณอีก3ก็จะกลายเป็นลบด้วย243นั่นเอง ตัวที่จะเป็นคำตอบนะครับตัวนี้ให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับเนื่องจากลักษณะของการบวกข้อนี้นั้นเป็นการบวกจำนวนที่ติดลบนะครับนั้นวิธีการคำตอบของเราก็คือจะเอาลบ1มาบวกกับตัวนี้ก็คือลบ243นะครับดังนั้นลบมาบวกกับตัวที่เป็นลบนะครับย่อมทำให้มันลักษณะของการติดลบเพิ่มขึ้น ดังนั้นก็จะกลายเป็นคำตอบก็คือลบ244นั่นเองโอเคนะครับ มาดูต่อในข้อที่4นะครับข้อที่4นั้นเป็นลักษณะของโจทย์ที่เป็นลักษณะเศษส่วนนะครับ โดยเป็นลักษณะเศษส่วนที่ไม่ได้เป็นเศษส่วนทั้งหมดนะครับมีทั้งจำนวนด้วยแน่นอนว่าข้อนี้ก็คือข้อสอบที่ถือว่าเป็นข้อสอบที่ค่อนข้างยากขึ้นมานะครับจากข้อ3แล้วก็ข้อ2เมื่อสักครู่นะครับโดยวิธีการนะครับโดยถ้าเราพิจารณาข้อนี้นะครับตำแหน่งแรกเนี่ยเขาจะให้เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงใช่ไหมครับถัดมาก็เป็นเศษส่วนที่ค่อนข้าง ตัวนี้ก็จะลดลงนะครับแล้วก็จะกลายเป็นจำนวนที่เป็นจำนวนเต็ม ทั้ง3ตัวถามว่าตัวถัดไปเนี่ยคือเท่าไหร่ แน่นอนว่าสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาก็คือว่า เราจะต้องสงสัยกันว่าเอ๊ะทำไม2ตัวแรกเป็นเศษส่วนแล้วตัวที่3ถึงเป็นจำนวนเต็มได้ ดังนั้นวิธีการที่มันจะเป็นลักษณะของ2ตัวแรกเป็นเศษส่วนแล้วทำให้ตัวที่3เป็นจำนวนเต็มธรรมดาได้ มันจะต้องมีเศษส่วนหรือมีการคูณหรือมีการลดทอนตัวเลขหรือจำนวนอะไรสักอย่างนะครับเกิดขึ้น ซึ่งถ้าเราสังเกตจาก3ตัวหลังนะครับเราจะพบว่าลักษณะของการเขียนจำนวนเนี่ยเป็นลักษณะของการเพิ่มขึ้นดังนั้นที่ต่างได้เลยว่าตัวเลขนะครับที่ ทำให้มันมีลักษณะที่เปลี่ยนไปเนี่ยจะต้องเป็นตัวเลขที่มากกว่า1ที่มาคูณเข้า ผมมองว่าเป็นลักษณะของการคูณนะครับเดี๋ยวจะมีวิธีการพิจารณายังไงเดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับข้อนี้นั้นผมได้ลองคำนวณให้คุณครูทุกท่านได้เห็นภาพชัดๆอย่างนี้นะครับโดยวิธีการสรุปข้อนี้นะครับเป็นลักษณะของการเพิ่มขึ้นทีละเศษ5ส่วน3หมายความว่าไงครับในแต่ละตำแหน่งนะครับที่จะเป็นตำแหน่งถัดไปเนี่ยคุณครูลองเอา5ส่วน3คูณเข้า นะครับจะทำให้คุณครูเนี่ยได้ตำแหน่งที่อยู่ถัดไป ยกตัวอย่างเช่น81ส่วนด้วย25นะครับถ้าเราเอา5ส่วน3คูณเข้าไป ตามลักษณะของการตัดทอนเศษส่วนนะครับ5ตัวบนตัดทอนกับ25ตัวข้างล่างได้เป็น5แล้ว3ตรงนี้นะครับตัดทอนกับเลข81ได้ผลลัพธ์ก็คือ27ดังนั้นคำตอบตรงนี้ก็จะกลายเป็น27ส่วน5ซึ่งก็คือตัวเลขที่อยู่ในตัวถัดไปแบบนี้นะครับ จากนั้นถ้าเราเอา5ส่วน3เนี่ยคูณเข้าที่ตัวเลขตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับถ้าเราลองพิจารณาตัวเลขตำแหน่งของ5กับ5ที่อยู่บนล่างตัดกันได้นะครับตัดทอนกันได้1ส่วน3กับ27ตัดทอนกันได้9เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น9หารด้วย1ซึ่งก็คือ9ดังนั้นคำตอบของเราก็กลายเป็น9แบบนี้ถูกต้องไหมครับ จากนั้นเอา9นะครับไปคูณด้วย3 5ส่วน3อีกทีหนึ่งนะครับทำการตัดทอนบึ๊บบึ๊บบับอีกทีหนึ่งครับตัดจั๊วแจ๊ะออกมาก็จะกลายเป็น3ซึ่ง3คูณ5ก็จะกลายเป็น15แล้วหารด้วย1ซึ่งก็คือ15ในตัวถัดไปคิดแบบนี้ครับในกรณีเดียวกันก็คือเอาคูณด้วย5หารด้วย3นะครับตำแหน่งนี้ลองตัดทอนเลข3กับ15ตัดกันได้5แล้วนำ5ไปคูณกับ5ตัวที่อยู่ข้างหลังครับกลายเป็น25หารด้วย1ซึ่งก็คือ25ดังนั้นคำตอบในตัวถัดไปนะครับก็จะต้องเกิดจากการที่เราเอา25นะครับไปคูณกับ5แล้วหารด้วย3แบบนี้วิธีการข้อนี้จะเห็นว่า3กับ25เนี่ยตัดทอนกันได้ไม่ลงตัวดังนั้นเราจึงใช้เอา25คูณ5เลยนะครับซึ่งผลลัพธ์ก็คือ125แล้วติดส่วน3ไว้แบบนี้ซึ่งจะกลายเป็นคำตอบที่อยู่ถัดไปนั่นเองดังนั้นข้อนี้ตอบ125ส่วน3นั่นเองโอเคนะครับ ไปต่อในข้อที่5ครับข้อนี้นั้นเป็นลักษณะของการคูณครับโดยเป็นลักษณะของการคูณเลขยกกำลัง จากข้อสอบเมื่อครั้งที่แล้วนะครับจะเห็นว่าเรื่องเลขยกกำลังก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก พอมาในการสอบครั้งนี้นะครับเลขยกกำลังก็ลดทอนความยากลงมานะครับพอให้พวกเราได้ลองฝึกกัน เดี๋ยวจะมีวิธีการพิจารณายังไงนะครับข้อนี้นั้นมองเป็น2มุมมองแล้วแต่คนถนัดเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคุณครูชอบวิธีไหนหรือถนัดแบบไหนก็ลองคอมเมนต์ที่ด้านล่างเข้ามาได้นะครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับข้อนี้นั้นผมให้ไว้เป็น2มุมมองนะครับเขียนติดกันไว้ให้คุณครูได้ลองพิจารณาพร้อมๆกันเลยก็แล้วกัน ในแบบที่1ครับที่ผมนำเสนอในวันนี้นะครับผมนำเสนอในมุมมองที่เราจะเปลี่ยนตัวเลข4นะครับให้เป็นเลข2ยกกำลังแล้วเราค่อยใช้สมบัติของเลขฐานที่เป็นเลข2เหมือนกันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับ ยกตัวอย่างข้อนี้ครับนั่นก็คือเอา2นะครับเอา4เนี่ยมาเปลี่ยนให้เป็น2ยกกำลัง2คุณครูตามทันนะครับ แล้วก็มีข้างหลังก็คือ2ยกกำลังด้วยลบ3แบบนี้คุณครูจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้นะครับเป็นเลขฐาน2เหมือนกันแต่เลขชี้กำลังคนละตัวก็คือตัวหนึ่งยกกำลัง2ตัวหนึ่งยกกำลังด้วยลบ3นะครับตัวนี้เป็นเลขฐาน2เหมือนกันคูณกันมีสมบัติให้เอาเลขฐานนะครับให้เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้ดังนั้นจึงนำเอา2ไปบวกกับลบ3ตรงนี้ครับเพราะฉะนั้น2ที่ยกกำลัง2นะครับบวกกับลบ3ตัวนี้ก็จะกลายเป็น2ยกกำลังด้วยลบ1 2ยกกำลังลบ1นะครับตามสมบัติแล้วสามารถที่จะ มองให้อยู่ในรูปของ1ส่วน2หรือเราเอา2ลงมาไว้บริเวณด้านล่างแบบนี้ได้นั่นเองโอเคนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ1ส่วน2นะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับเผื่อคุณครูไม่ได้มองในเรื่องของฐานในลักษณะของการมองเป็นฐาน2แต่คุณครูอาศัยสมบัติของการมองเลขยกกำลังที่ติดลบนะครับที่เลขชี้กำลังติดลบข้อนี้นะครับเราสามารถที่จะพิจารณาให้เลขยกกำลังเนี่ยไม่ติดลบได้โดยการที่เรามองให้2ยกกำลังลบ3เนี่ยลงมาอยู่ด้านล่างหรือนำมาหารแทนนะครับกลายเป็น4หารด้วย2ยกกำลัง3แทนซึ่งตัวนี้ก็จะกลายเป็นตัวเลขที่ไม่ติดลบในเลขชี้กำลังเรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็มองว่า2ยกกำลัง3ก็คือการที่เอา2มาคูณกัน3ตัวซึ่งแน่นอนว่าผลลัพธ์ของเขาก็คือ8ดังนั้นแน่นอนอย่างง่ายก็คือ4หารด้วย8นะครับผลลัพธ์ก็คือ1/2นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ1/2ได้นะครับมีอยู่2มุมมองแล้วแต่คุณครูจะชอบหรือถนัดวิธีไหนก็แล้วกัน โอเคนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูในข้อที่6กันนะครับสำหรับข้อที่6นะครับเป็นลักษณะของโจทย์นะครับที่พูดถึงสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปหนึ่งนะครับเขาบอกว่าถ้าด้านคู่หนึ่งนะครับมีความยาวเพิ่มขึ้นแล้วก็ทำให้ความยาวอีกด้านหนึ่งเนี่ยลดลงนะครับจะเพิ่มขึ้น3แล้วก็ลดลง2ฟุตตัวนี้นะครับทำให้กลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปใหม่ครับซึ่งจะมีพื้นที่ใหญ่กว่าเดิมถึง3ตารางฟุตเขาถามว่าจงหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งก็คือรูปเดิมนะครับแน่นอนว่าข้อนี้อาจจะต้องมีการวาดรูปเพื่อความเข้าใจเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองมาดูวิธีการหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับข้อนี้นั้นแน่นอนว่าวิธีการพิจารณาของเรานะครับแน่นอนเราจะมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปเดิมนะครับซึ่งเรากำหนดให้ด้านแต่ละด้านนั้นเป็นความยาว x ไว้ก่อนเพราะเรายังไม่รู้ว่าความยาวของเขาตอนแรกเนี่ยเท่าไหร่นะครับแต่เมื่อมีการเพิ่มนะครับให้ด้านใดด้านหนึ่งยาวขึ้น ซึ่งผมมองเป็นด้านนี้เป็นด้านยาวนะครับ ความยาวเพิ่มขึ้นเป็น3ครับเพิ่มขึ้นอีก3จากโจทย์นะครับมัน x ก็จะบวกไปอีก3ครับเขาบอกว่าอีกคู่หนึ่งก็คือความยาวอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านกว้างก็จะทำให้ลดลงจาก x ก็จะถูกลดลงกลายเป็น x ลบ2นั่นเอง ถูกต้องไหมครับงั้นรูปก็จะกลายเป็นลักษณะที่ยาวขึ้นแต่ความกว้างก็จะแคบลงนะครับ เมื่อเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปใหม่เขาบอกว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับจะใหญ่กว่าเดิม3ตารางฟุต ใหญ่กว่าเดิม3ตารางฟุตนะครับดังนั้นเขาให้หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเดิมแน่นอนว่าข้อนี้สมการของเราก็จะต้องตั้งโดยการเอาพื้นที่ นะครับพื้นที่ของลักษณะของพื้นที่เดิมนะครับมาเท่ากับพื้นที่ใหม่แต่แน่นอนนะครับคุณครูครับการตั้งลักษณะนี้ที่เป็นสมการต้องระมัดระวังนิดนึงนั่นก็คืออะไรครับการที่เรามีพื้นที่เดิมเนี่ย มันจะเท่ากับพื้นที่ใหม่ได้ข้อนี้คุณครูต้องลบ3ด้วยทำไมถึงลบ3ครับเพราะโจทย์บอกว่าพื้นที่ใหม่เนี่ยมันมีความใหญ่กว่าเดิมเนี่ย3ตารางฟุตถูกต้องไหมครับดังนั้นถ้าคุณครูจะหาพื้นที่เดิมแล้วพื้นที่ใหม่เนี่ยมันใหญ่กว่าคุณครูต้องลบออกไป3เพื่อให้พื้นที่มันเป็นพื้นที่เดิมของเขานั่นเอง โอเคนะครับจึงเป็นที่มาว่าทำไมต้องลบ3บริเวณนี้นะเข้าใจตรงกันนะครับทีนี้ด้วยความที่พื้นที่เดิมนะครับก็คือกว้างคูณยาวหรือเราเรียกว่าด้านคูณด้านนั่นแหละของสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมครับส่วนพื้นที่ใหม่เนี่ยก็คือกว้างคูณยาวอันนี้ชัดเจนดังนั้น กว้างคูณยาวของพื้นที่เดิมก็คือ x คูณ x ตรงนี้นะครับ x คูณ x ก็จะได้ x กำลังสอง ส่วนกว้างกับยาวของพื้นที่ใหม่คุณครูก็เอา กว้างก็คือ x ลบ2คูณกับ x บวก3ตรงนี้นะครับผมแสดงวิธีการคูณให้คุณครูเห็นก็เอา x กระจายเข้าไปที่ตัวข้างหลังครับ x คูณ x กลายเป็น x กำลัง2 x เจอกับ3ด้านหลังกลายเป็น 3x ทันไหมครับลบ2มาคูณ x ก็จะได้ลบ 2x ครับตรงนี้แล้วก็ลบ2คูณกับ3ก็จะได้เป็นลบ6แล้วคุณครูก็ลบ3ข้างหลังต่อท้ายออกมาด้วยนะครับ ดังนั้นตัวนี้คุณครูเอาลบ x โทษทีครับ x กำลัง2คุณครูย้ายไปตัดทอนกันหรือตัดทอนกันตรงนี้เลยนะครับหายไป เหลือแค่ 3x ลบออก 2x คุณครูก็จะเหลือ x เดียวนะครับแล้วก็ลบ3กับลบ6ตรงนี้รวมกันจะกลายเป็นลบ9คุณครูย้ายลบ9ไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้ได้ค่า x คุณครูก็จะได้ว่า x นั้นมีความยาวเท่ากับ9นั่นเองนะครับก็เป็นข้อสอบที่ดีพอสมควรแต่อย่าเพิ่งตอบนะครับข้อนี้โจทย์ให้เราหาพื้นที่ดังนั้นเราก็เอา9นะครับมาแทนค่า x แล้วใช้ความรู้ของการหาพื้นที่นะครับก็คือด้านคูณด้านนั่นก็คือการเอา9คูณกับ9มีค่าเท่ากับ81หน่วยเป็นตารางฟุตนั่นเองมันข้อนี้ตอบ81ตารางฟุตนะครับ โอเคนะ ต่อมาเรามาดูในข้อที่7นะครับข้อนี้นั้นเขาบอกว่าชุดข้อมูลชุดหนึ่งนะครับมีอยู่10จำนวนด้วยกันเขาบอกว่าค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดนี้เป็น 8.5 นะครับแล้วก็มีข้อมูลจำนวนหนึ่งปรากฏว่ามีข้อมูลตัวหนึ่งนะครับอ่านผิดจาก 2.0 เนี่ย เป็น 0.2 มีการอ่านสลับนะครับอยากทราบว่าค่าเฉลี่ยที่ถูกต้องเนี่ยคือเท่าไหร่ ข้อนี้คุณครูต้องค่อยๆพิจารณาก่อนนะครับผมไม่ได้มีช้อยให้แต่อันดับแรกนะครับการอ่านข้อมูลจาก2แล้วไปอ่านเป็น 0.2 แปลว่าคำตอบที่ได้เนี่ย จะต้องน้อยลงถูกต้องไหมครับ จะต้องเป็นคำตอบที่น้อยลงดังนั้นค่าเฉลี่ยที่ถูกต้องจะต้องเป็นคำตอบหรือเป็นค่าที่มากขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวจะมีวิธีการมองหรือวิธีการคิดยังไงเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับแน่นอนสูตรที่คุณครูจะต้องรู้จักอันดับแรกนะครับที่คุณครูจะต้องเอามาใช้นั่นก็คือสูตรของการหาค่าเฉลี่ยนั่นเองแน่นอนนะครับว่าตอนที่เขาอ่านข้อมูลผิดเนี่ยเขาบอกว่าค่าเฉลี่ยคือ 8.5 ใช่ไหมครับดังนั้นโจทย์บอก ค่าเฉลี่ยมาแล้วคือ 8.5 แล้วก็แทนค่าลงไป ซิกมาก็คือผลรวมเรายังไม่รู้ว่าคะแนนรวมเขาเป็นเท่าไหร่แต่เรารู้ว่ามีข้อมูลอยู่10จำนวนจากสมการตรงนี้นะครับจะทำให้เราติดตัวแปรแค่บริเวณนี้ดังนั้นย้าย10ขึ้นไปลองคูณกับ 8.5 จะทำให้เราได้ว่าซิกมาหรือผลรวมของคะแนนทุกตัวของเรานั้นรวมกันแล้วจะมีค่าเท่ากับ 85 นั่นเองเพราะฉะนั้นคุณครูจำตัวเลขนี้ไว้ให้ดีนะครับ 85 คือผลรวมของคะแนนที่เขาอ่านผิดไป นั่นหมายความว่า10จำนวนนี้เมื่อเอาคะแนนมาบวกกันทั้งหมดจะมีเท่ากับ 85 แต่ 85 เป็นข้อมูลที่เขาอ่านผิดครับเนี่ยครับผมเขียนไว้ตรงนี้ว่านะครับแต่อ่านข้อมูลผิดตัวหนึ่งนะครับจาก2เนี่ยไปอ่านเป็น 0.2 ดังนั้นแปลว่าที่ถูกต้องมันควรจะเป็น2ใช่ไหมครับแต่การที่เขาไปอ่านเป็น 0.2 แสดงว่าจริงๆเนี่ยสิ่งที่เราต้องการเพิ่มเติมเข้าไปก็คือเราต้องการเพิ่มอีก 1.8 เพื่อให้เอาไปบวกกับ 0.2 แล้วกลายเป็น 2 ตามข้อมูลจริง ดังนั้นคุณครูจะต้องเอาสิ่งที่เขาบอกผิดตัวนี้ครับมาบวกเพิ่มเป็นข้อมูลตัวใหม่ นะฮะเอา 1.8 ไปบวกเพิ่มเติมเข้าไปอีกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจาก 85 บวกไปอีก 1.8 ก็จะกลายเป็น 86.8 นะครับค่าเฉลี่ยที่ถูกต้องนะครับที่เขาต้องการวิธีการก็คือคุณครูก็เอาซิกมาผลรวมตัวนี้ครับ มาหารด้วยจำนวนข้อมูลใหม่นั่นก็คือ10ตัวนั่นแหละนะครับดังนั้นเอา 86.8 มาหารด้วย 10 คำตอบคุณครูก็จะได้ตัวใหม่ออกมาเป็น 8.68 ซึ่งเป็นคำตอบที่เพิ่มขึ้นและเป็นคำตอบที่ถูกต้อง และเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วนั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปครับมาดูในข้อที่8นะครับซึ่งเป็นข้อสุดท้ายที่ผมได้ทำคลิปนี้นะครับมาฝากทุกๆคนกันยังไงใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเอกสารนะครับอย่าลืมไปดาวน์โหลดเอกสารที่ลิงก์ใต้คลิปแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ สำหรับข้อที่8นะครับข้อนี้นั้นเขาพูดถึงโจทย์ที่เป็นลักษณะของพันลิ้นจี่นะครับซึ่งมีอยู่ 2,000 โดยเขาบอกว่าพันลิ้นจี่ 2,000 นี้เขาเอามาขายนะครับโดยตัวแรกเนี่ยขายที่กิโลกรัมละ25ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยขายกิโลกรัมละ32 บาท แต่วิธีการของเขาก็คือเขาเอามาผสมกันครับแล้วขายไปในกิโลกรัมละ35 บาทเหมือนกับสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับก็คือเอาลิ้นจี่ 2,000 มารวมกันแล้วขายในราคาที่เพิ่มขึ้น เขาบอกว่าจะต้องผสมกันในอัตราส่วนเท่าใดนะครับถึงจะได้กำไร 25% แน่นอนว่าข้อนี้มีเรื่องของกำไรแสดงว่าเราจะต้องหาต้นทุนของเขาด้วยนะครับแล้วก็ข้อนี้เป็นเรื่องของอัตราส่วนที่ค่อนข้างที่จะใช้ความเข้าใจพอสมควรนะครับเดี๋ยวเรามาดูการหาคำตอบของข้อนี้กันว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆทำความเข้าใจไปพร้อมๆกัน ไปดูกันเลย ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับข้อนี้นั้นวิธีการพิจารณานะครับผมมองให้ ตำแหน่งของลิ้นจี่ตัวแรกนะครับ ให้เขาขายไปที่ x กิโลกรัมก็คือยังไม่รู้ว่าขายไปกี่กิโลนะครับแต่ว่าขายเป็น x กิโลแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ32เนี่ยก็ให้เป็น y ก็คือเขาขายลิ้นจี่ตัวที่2ไป y กิโลกรัมนะครับทีนี้ประเด็นก็คือการที่เราจะรู้กำไรเนี่ยแปลว่าเราต้องทราบต้นทุนด้วยถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้น step ที่1ของการพิจารณาข้อนี้ผมจึงชวนคุณครูทุกท่านนะครับมาหาต้นทุนของเขาก่อน โดยมองว่าเอ๊ะต้นทุนเท่าไหร่ที่จะมองแล้วขายเป็นกำไรที่ 25% นะครับดังนั้นข้อนี้ต้องมีคำว่าขายและต้องมีคำว่าต้นทุน เนื่องจากเราจะหาต้นทุนนะครับเราจึงเอาคำว่าต้นทุนไว้บริเวณด้านหลัง ซึ่งจากคำว่ากำไร 125% ตัวนี้นะครับความหมายของเขาก็คือเราจะต้องขายในราคา125 บาทจากต้นทุน100 บาท อันนี้เป็นขั้นเบสิกที่ทุกคนจะต้องทราบถูกต้องไหมครับ เราเทียบกับ100เพื่อให้มองเป็นกำไรให้ได้ก่อนเพราะฉะนั้นเราจะต้องขาย125จากต้นทุน100 บาท แต่จากสิ่งที่โจทย์บอกเขาไม่ได้ขายที่ราคา125 บาทครับเขาขายที่ราคาแค่35 บาทเพราะฉะนั้นจากต้นทุนของเขาวิธีการใช้การคูณไขว้เอา 35 คูณไขว้ไปที่100ครับแล้วเอา125คูณลงมาไขว้ข้างล่างแบบนี้เป็นลักษณะของการเทียบบัญญัติไตรยางศ์อย่างง่ายนั่นเองนะครับดังนั้นเอา35คูณ100แล้วหารด้วย15ผลลัพธ์ของเราก็คือ28บาทนั่นเองความหมายก็คืออะไรครับแสดงว่าการที่เขาเอาลิ้นจี่2ชนิดนี้มารวมกันแล้วผสมกันขายเนี่ยเขาจะต้องขายในราคารวมกันที่28บาทนั่นเอง โอเคไหมครับดังนั้นวิธีการคิดพิจารณาอัตราส่วนก็คือเราจะเอาจำนวนของการขายลิ้นจี่ก็คือลิ้นจี่กิโลกรัม x กิโลกรัมแรกมาขายในราคา25เอามาผสมกับราคาของลิ้นจี่ที่ขายไป y กิโลกรัมเพราะฉะนั้นเอา32คูณ y เข้าไป นะครับแล้วเราจะหารด้วยจำนวนกิโลกรัมที่เราขายทั้งหมดครับก็คือเอา x กับ y ก็คือเอาลิ้นจี่ทั้ง2ชนิดมาหารนั่นเอง ก็จะต้องจับมาเท่ากับ28ซึ่งเป็นจำนวน ราคาของต่อกิโลกรัมที่เขาขายนะครับต่อต้นทุนที่เขาขายไปนั่นเองเพราะฉะนั้นจะหาคำตอบยังไงครับ ข้อนี้คุณครูจะต้องติดตัวแปร x กับ y ดังนั้นคุณครูไม่ต้องซีเรียสอะไรคุณครูก็ใช้การคูณไขว้ x กับ y ตัวนี้ครับคูณไขว้ไปที่ตัว28เพราะฉะนั้นเมื่อ28มี x กับ y มาคูณเข้าคุณครูก็กระจาย28เข้าไปที่ทั้ง x และ y ครับก็จะกลายเป็น 28x บวกกับ 28y แบบนี้จัดรูปนิดนึงครับนำ y มาไว้ฝั่งเดียวกันเพราะฉะนั้นมี 32y แล้วก็ 28y อยู่คนละฝั่งใช่ไหมครับเอา 28 ย้ายมาลบฝั่งซ้ายนะครับก็จะกลายเป็นตัวนี้ส่วนฝั่งขวานั้น 28x เยอะกว่านะครับจึงย้าย 25x เนี่ยไปลบทางขวามือก็จะออกมาเป็นแนวทางแบบนี้ นะครับพอลบกัน32ลบ28ฝั่งซ้ายจะเหลือ 4y ส่วนด้านขวานะครับ 28x ลบ 25x ก็จะเหลืออยู่แค่ 3x นะครับวิธีการนะครับข้อนี้นั้นเขาต้องการให้เราผสมในอัตราส่วนเพราะฉะนั้นต้องกลายเป็นอัตราส่วน x ต่อ y ดังนั้นตอนนี้ x กับ y อยู่คนละฝั่งกันคุณครูก็แค่ย้าย y ไปอยู่กับ x ครับดังนั้น y ก็จะย้ายลงมาหารแบบนี้ส่วนเลข3ที่คูณอยู่กับ x ก็ย้ายลงไปหารเช่นกัน เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะได้แล้วว่า x คุณครูจะใช้4ส่วน y เนี่ยใช้3เห็นไหมฮะวิธีการนะครับมองเป็นบนบนมองบนล่างมองล่างจับเทียบกันแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเราจะเป็น x ต้องใช้4ครับส่วน y ใช้3ก็คือเป็นอัตราส่วน4ต่อ3นั่นเอง โอเคนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณครูทุกท่านนะครับแล้วก็คนที่เข้ามาติดตามรับชมยังไงอย่าลืมไปดาวน์โหลดเอกสารเก็บไว้เอาไว้อ่านเอาไว้เก็บไว้ทบทวนอีกทีหนึ่งแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับในการเฉลยในข้อสอบในโอกาสหน้ากันแล้วกันสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณ และสวัสดีครับ